สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่ สิบสี่ ของซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สิบ นาที ไขกุญแจสู่พระพรเต็มเปี่ยมจากพระคัมภีร์สุภาษิต วันนี้เราก็มาถึงหนังสือสุภาษิตบทที่ หก แล้ว ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ สำหรับเนื้อหาใจความสำคัญของบทที่ หก ในข้อ หนึ่งถึงห้า กษัตริย์โซโลมอนก็สอนให้ระวังอย่าไปค้ำประกันอะไรให้กับเพื่อนบ้านนะครับ เพราะจะทำให้ตัวเองจะต้องติดกับดัก ถ้าเผลอไปค้ำประกันและถูกผูกมัดไปแล้วก็ให้รีบหาทางปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระโดยเร็ว เพราะการค้ำประกันคนอื่นเป็นเหมือนการมีหนี้สินร่วมกันกับเขานะครับ ถ้าเขาไม่จ่ายหนี้ เจ้าหนี้ก็จะมาทวงกับคุณ มันก็เหมือนคุณเอาชีวิตตัวเองไปแขวนไว้กับคนอื่น ดังนั้นต้องรีบหาทางปลดปล่อยตัวเอง เหมือนกวางหนีออกจากเงื้อมมือของนายพราน หรือนกที่พยายามบินหนีออกจากบ่วงแล้วของคนดักนกนะครับ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะทบทวนตัวเองดูว่าคุณเคยเป็นหนี้ไหม หรือเคยเป็นหนี้ร่วมกับคนอื่น โดยไปเซ็นสัญญาช่วยค้ำประกันให้เขาไหม การช่วยเหลือคนอื่นด้วยการค้ำประกันให้แก่เขา อาจเป็นการช่วยให้เขาได้กู้เงินซื้อในสิ่งที่เขาต้องการ มันเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ มันก็แสดงถึงความใจกว้าง มีน้ำใจไม่ใช่หรือ ทำไมกษัตริย์โซโลมอนจึงห้ามไว้ ให้คุณใคร่ครวญและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรม่าพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะสอนคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม เนื่องจากผมเป็นนักธุรกิจคริสเตียน พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เลยสอนผมเยอะเลยนะครับ เรม่าที่ผมได้รับก็คือ พระวิญญาณจะทำให้ผมปิ๊งแวบกับคำว่าอารักขานะครับ ผมจึงนำคำว่าอารักขาที่ผุดขึ้นมาในใจนี้มาใคร่ครวญและอธิษฐานถามพระองค์ต่อไปว่า พระองค์ให้ผมปิ๊งแวบกับคำนี้เพราะอะไร ในที่สุดผมก็ได้รับคำตอบนะครับ พระองค์ก็สอนผมว่าการมีใจกว้างขวางนั้นจะต้องมีความสมดุลกับการอารักขาด้วย การอารักขาหมายถึงอะไร มันก็หมายถึงการเอาใจใส่ดูแลทุกสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้แก่เรานะครับ ตัวอย่างเช่น อารักขาร่างกายของเรา มันก็คือการเอาใจใส่ดูแลร่างกาย ด้วยการกินดื่มอย่างระมัดระวัง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และหมั่นออกกำลังกาย เพราะว่าพระเจ้าก็ให้ร่างกายเรามา เราจึงต้องขอบพระคุณและดูแลอย่างดีที่สุดนะครับ อีกอย่างหนึ่ง ร่างกายของเราก็เป็นวิหารของพระเจ้า เรายิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษมากกว่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าอีกด้วยนะครับ การใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่ระมัดระวังดูแลสุขภาพของตัวเอง มันก็คือการไม่เอาใจใส่อารักขาร่างกายของตัวเองที่พระเจ้าให้มาไงล่ะครับ ส่วนการอารักขาทรัพย์สินเงินทอง เราต้องตระหนักว่าที่เรามีทรัพย์สินเงินทองนั้น ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อย มันก็เป็นเพราะพระเจ้าอวยพรเรานะครับ เราจะต้องขอบพระคุณและเอาใจใส่ดูแลทรัพย์สินเงินทองให้ดีที่สุด ซึ่งตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบสาม ที่โซโลมอนกล่าวไว้ในบทถัดๆไปคือบทที่ ยี่สิบเจ็ด ว่าจงดูแลความเป็นอยู่ของแพะแกะของเจ้าให้ดี จงเอาใจใส่ฝูงสัตว์ของเจ้า เห็นไหมครับพี่น้อง คือในสมัยโบราณนั้นนะครับ ผู้ที่ร่ำรวยมั่งคั่ง เขาก็วัดกันด้วยจำนวนฝูงแพะฝูงแกะฝูงสัตว์นะครับ และโซโลมอนเตือนว่าให้เอาใจใส่ดูแลฝูงแพะแกะของเจ้าให้ดีที่สุด คือสมัยนั้นฝูงสัตว์ก็เปรียบเสมือนทรัพย์สมบัตินะครับ ใครมีฝูงสัตว์มากก็หมายถึงมีเงินมาก เพราะเอาไปขายเป็นเงินได้มากมายมหาศาล การเอาใจใส่ดูแลสิ่งที่พระเจ้าประทานให้คือการอารักขา ซึ่งแปลเป็นภาษายุคนี้ก็คือการฉลาดในการบริหารจัดการทุกสิ่งที่มีอยู่นะครับ ดังนั้นกษัตริย์โซโลมอนจึงเตือนว่าอย่าไปค้ำประกันใครง่ายๆ เพราะจะติดกับดักหนี้สินไปกับเขาด้วย ซึ่งตรงนี้คริสเตียนบางคนอาจจะคิดว่า แบบนี้ก็ใจแคบมากละสิ มีคนมาขอความช่วยเหลือแล้วปฏิเสธเขา มันไม่ได้สำแดงความรักของพระเจ้าออกไปเลย แต่พี่น้องที่รักครับ ผมเองก็เคยคิดแบบนี้นะครับ แล้วมันก็ทำให้ผมพลาดต้องติดกับดักหนี้สินมามากมายจนถึงทุกวันนี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็เบาบางลงไปเยอะแล้ว คือเคสของผมมันไม่ใช่ค้ำประกันคนอื่น แต่ว่าเมื่อหลายปีก่อนเป็นเพราะผมเมตตาสงสารพี่น้องคริสเตียนหลายครอบครัวที่กำลังเดือดร้อน แล้วก็มาขอยืมเงินผมเพื่อจะเอาไปตั้งหลักลงทุนทำธุรกิจ ผมจึงใจอ่อนแล้วก็เอาเงิน โอ ดี ของผมมาให้พวกเขายืม แต่ต่อมาพวกเขาก็เบี้ยวไม่จ่ายคืนเลย จนทำให้ผมกลายเป็นหนี้ก้อนโต แล้วก็ต้องพยายามหาเงินไปจ่ายคืน โอ ดี Bank นี่ก็คือตัวอย่างของความใจกว้างและเมตตาสงสารคนอื่น แต่ทำแบบผิดหลักการอารักขานะครับ ซึ่งมันก็เป็นบทเรียนเจ็บปวดสำหรับผมมาถึงทุกวันนี้ ทำไมล่ะครับ ในเมื่อเรามีจิตใจดีงาม มีใจกว้างขวาง อยากช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังทุกข์ยากลำบาก แล้วทำไมโซโลมอนจึงเตือนไม่ให้ทำ ตรงนี้คุณควรจะใคร่ครวญให้ดีนะครับ คุณควรจะขอสติปัญญาเพื่อหาอะไรครับ ก็เพื่อหาจุดสมดุลระหว่างการมีใจกว้างขวาง และการอารักขาสิ่งที่พระเจ้าให้คุณมา บทเรียนที่ผมได้รับก็คือ ผมไม่มีความสมดุลระหว่างสองเรื่องนี้ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ คือสุดโต่งไปในทางใจกว้างขวางมากกว่าอารักขา ตัวเองก็เลยเดือดร้อนติดกับดักหนี้สินไปหลายปีเลยครับ เป็นเพราะอะไรครับ มันก็เป็นเพราะผมไม่ได้อธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าก่อน ผมคิดง่ายๆแค่ว่าเมื่อผมใจดีให้ความช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนแล้ว พระเจ้าก็จะช่วยผมกลับคืน แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้อ่านพระคัมภีร์สุภาษิต ก็เลยเดี้ยงไปหลายปีเลยครับ เพราะว่าการเอา โอ ดี Bank ของตัวเองไปให้คนอื่นยืม มันก็คือการยอมเป็นหนี้แทนคนอื่นไงล่ะครับ มันก็คล้ายๆกับการที่คุณไปเซ็นสัญญาค้ำประกันให้กับคนอื่น เพื่อเขาจะได้กู้เงินซื้อบ้านซื้อรถได้ หรือกู้ไปลงทุนทำธุรกิจ หรือกู้ไปทำอะไรก็ตาม และมาให้คุณช่วยเซ็นค้ำประกันให้ ถ้าคุณเซ็นก็แปลว่าคุณยอมเป็นหนี้ร่วมกับเขาไงล่ะครับ การค้ำประกันคือการยอมเป็นหนี้ร่วมกับคนที่คุณค้ำให้เขานะครับ คุณเอาเครดิตของคุณไปค้ำให้กับเขา และถ้าเขาไม่จ่ายหนี้ เจ้าหนี้ก็จะมาบังคับให้ตัวคุณจะต้องจ่ายหนี้แทนเขานะครับ มันก็เหมือนตอนที่ผมเอา โอ ดี Bank ไปให้พี่น้องหลายครอบครัวยืมไปลงทุน ซึ่งมันก็เป็นเครดิตส่วนตัวของผม แต่เมื่อพวกเขาไม่คืนเงิน ผมก็ต้องหาเงินมาจ่ายหนี้แบงก์เพื่อคืน โอ ดี ด้วยตัวผมเอง มันแปลว่าผมกำลังบกพร่องมากในการเป็นผู้อารักขาที่ดีไงล่ะครับ แล้วคริสเตียนเราจะต้องทำอย่างไร ถ้ามีคนมาขอให้ช่วยค้ำประกันเขา คือถ้าปฏิเสธไป มันก็ดูเหมือนใจจืดใจดำ ไม่เห็นจะมีความรักของพระเจ้าเลย บางคนก็คิดแบบนี้นะครับ บางคนก็ไปประกาศข่าวประเสริฐ แล้วก็เจอคนที่กำลังทุกข์ยากลำบากเป็นหนี้เป็นสิน หรือตกงานไม่มีเงิน ก็หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเอาเงินตัวเองให้เขา ซึ่งมันก็ดูเหมือนใจดีไม่ได้ใจจืดใจดำ แล้วก็ได้แสดงความรักของพระเจ้า แต่พี่น้องครับเรม่าที่ผมได้รับก็คือ ตรงนี้มันผิดพลาดคือขาดความสมดุลนะครับ คือเราจะต้องมีความสมดุลระหว่างการให้ด้วยใจกว้างขวาง และการเป็นผู้อารักขาที่ดี จะต้องสมดุลอย่างไร สำหรับผมหลังจากเคยผิดพลาดมาแล้ว ก็ได้รับบทเรียนสำคัญดังนี้ครับ ประการแรก การจะทำให้สมดุลระหว่างการให้ด้วยใจกว้างขวาง และการอารักขา ก็คือ คุณจะต้องพิจารณาดูกำลังตัวเองนะครับ โดยดูว่าพระเจ้าอวยพรให้คุณสามารถที่จะช่วยคนอื่นได้แค่ไหนเพียงไร ไม่ใช่คิดแต่ว่าอยากจะให้เขาได้รับความรอด แล้วคุณก็หยิบยื่นความช่วยเหลือโดยที่คุณก็ไม่ได้มองตัวเองเลยว่า แล้วพระเจ้าอวยพรให้แก่คุณมาได้ให้คุณไปช่วยเหลือคนอื่นมากน้อยเพียงใด โดยที่ตัวคุณเองกับครอบครัวไม่เดือดร้อน พี่น้องที่รักกันรักเพื่อนบ้านจะต้องสมดุลกับการรักตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่รักเพื่อนบ้านมากกว่ารักตนเอง จนตัวเองเดือดร้อน หรือรักตนเองมากกว่ารักเพื่อนบ้าน จนกลายเป็นเห็นแก่ตัว ถ้ามันไม่ใช่เคสพิเศษที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เร้าใจ คุณก็อย่าไปทำอะไรที่มันสุดโต่งตกขอบเกินไปนะครับ ประการที่สอง ถ้ามีคนมาขอให้คุณค้ำประกันซื้อรถ สมมติว่าเป็นรถมูลค่า เจ็ดแสน บาท คุณจะค้ำหรือไม่ค้ำครับ ก็ให้พิจารณาดังนี้นะครับ คือถ้าคุณมีเงินเย็นๆ หรือมีเงินที่นอนนิ่งอยู่ในแบงก์มากกว่า เจ็ดแสน บาท โดยคุณก็ไม่ได้มีโปรเจกต์จะทำอะไรกับเงินก้อนนี้ และถ้าเงินก้อนนี้สูญหายไป คุณก็ไม่เดือดร้อนอะไร ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็สามารถที่จะเซ็นค้ำประกันให้เขาได้นะครับ คือถ้าคุณปฏิเสธ มันก็แปลว่าคุณจิตใจคับแคบ ตัวเองมีล้นเหลือที่จะช่วยแต่ไม่ยอมช่วย ก็เรียกว่าเห็นแก่ตัวนะครับ แล้วก็ปราศจากความรักความเมตตาสงสารของพระเจ้าเลย แต่ว่าถ้าขณะนั้นคุณมีเงินหมุนเวียนในธุรกิจ เจ็ดแสน บาท แล้วเขามาขอให้คุณค้ำประกันซื้อรถมูลค่า เจ็ดแสน ซึ่งแบงก์ดู statement ของคุณแล้วก็อนุมัติให้คุณค้ำได้ แล้วคุณก็ยังไปเซ็นค้ำประกันให้เขาอีกด้วยใจกว้างขวาง แบบนี้เรียกว่าทำอะไรเกินเลยไปกว่าที่พระเจ้าให้มานะครับ คือเงิน เจ็ดแสน นั้นคุณเอาไว้หมุนเวียนในธุรกิจ คุณกลับเอาไปให้ ในการค้ำประกัน ซึ่งมันไม่ได้เป็นการเป็นผู้อารักขาที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเกิดมีปัญหาอะไรแล้วหยุดผ่อนจ่ายหนี้กระทันหัน ตัวคุณก็จะต้องมารับผิดชอบหาเงินมาจ่ายหนี้แทนเขาครับ เงินที่เอาไว้หมุนเวียนในธุรกิจก็จะสะดุดแล้วก็ขาดสภาพคล่อง เผลอๆทำให้ธุรกิจของคุณ หยุดชะงักต้องปิดกิจการปิดกิจการไปเลย เพราะว่าอะไร ก็เพราะคุณไม่ได้อธิษฐานขอสติปัญญาก่อน และคุณก็ไม่ได้เอาเงินที่ล้นเหลือมาช่วยเขา แต่คุณเอาเงินที่คุณจำเป็นต้องใช้ในการหมุนเวียนธุรกิจมาช่วยเหลือเขา ซึ่งตรงนี้แหละที่กษัตริย์โซโลมอนเตือนให้ระวังครับ คือใจกว้างใจดีแบบสุดโต่งหรือตกขอบเกินไป ขาดสติปัญญาในการอารักขา สุดท้ายมันก็ทำให้ตัวคุณเองเดือดร้อน ติดกับดักหนี้สินแทนเขา เพราะขาดความสมดุลระหว่างการให้ด้วยใจกว้างขวาง และการเป็นผู้อารักขาที่ดีไงล่ะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าเวลาคุณประกาศข่าวประเสริฐแล้วเจอคนเดือดร้อน แล้วคุณก็ไม่หยิบยื่นความช่วยเหลือเขานะครับ แต่หมายถึงว่า คุณควรจะเป็นผู้อารักขาที่ดีด้วย โดยพิจารณาว่า คุณสามารถจะช่วยเหลือเขาได้มากน้อยแค่ไหนเพียงไร นี่คือจุดสมดุลนะครับ จะต้องหาจุดสมดุลให้เจอ อีกตัวอย่างหนึ่งสมมติว่ามีคนมายืมเงินคุณเพราะเขากำลังเดือดร้อน คุณจะช่วยเหลือเขาไหม คือพระเจ้าสอนไว้ว่าอย่านิ่งดูดาย ต้องช่วยแบ่งเบาภาระของพี่น้อง คุณจะหาจุดสมดุลระหว่างการให้ด้วยความช่วยเหลือ การให้ความช่วยเหลือด้วยใจกว้างขวาง และการอารักขาที่ดี จะหาจุดสมดุลตรงนี้ได้อย่างไร สำหรับผมผมพิจารณาดังนี้ครับ ผมก็จะทบทวนดูว่าเงินที่จะให้เขายืม แล้วถ้าเขาไม่คืน จะทำให้ผมเดือดร้อนไหม คือถ้าผมมีเงินล้นเหลือ ผมก็ให้ยืมเลย โดยคิดในใจว่าแม้เขาจะไม่คืนก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นเงินล้นเหลือ ผมไม่เดือดร้อนอะไร แต่ถ้ามันเป็นเงินที่ผมจำเป็นจะต้องใช้ แล้วถ้าเขายืมแล้วไม่คืน จะทำให้ผมและคนในครอบครัวเดือดร้อน ผมก็จะปฏิเสธครับ แต่อาจไม่ปฏิเสธซะทีเดียวทั้งหมด สมมติว่าเขายืม หนึ่งหมื่น บาท ผมพิจารณาแล้วว่าถ้าให้เขายืม หนึ่งพัน บาท แม้เขาไม่คืน ผมก็ไม่เดือดร้อน แบบนี้ผมก็จะไม่ให้ยืม หนึ่งหมื่น แต่ผมจะให้ยืมเพียง หนึ่งพัน บาทครับ คือช่วยเท่าที่พอช่วยได้ มันไม่ใช่ปฏิเสธไปซะทีเดียวทั้งหมด นี่ก็คือจุดสมดุลระหว่างการให้ด้วยใจกว้างขวาง และการอารักขาครับ คือถ้าคุณจะให้ใครยืมเงินเท่าไหร่ คุณต้องคิดเผื่อไว้เลยว่าจะไม่มีโอกาสที่จะได้เงินคืนจำนวนนั้นแล้ว แล้วตัวคุณก็จะได้ไม่ต้องคอยไปทวงเขาให้เสียมิตรภาพนะครับ ยืม หนึ่งหมื่น ให้ยืม หนึ่งพัน คือเงินจำนวนเท่าที่คุณให้ยืมได้ แล้วก็อย่าไปคิดว่า เป็นการยืมแล้วจะต้องได้คืน คือคิดว่าให้เปล่าๆไปเลยนะครับ ถ้าเขาคืนมาก็ดี ถ้าไม่คืนก็ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อน แบบนี้เรียกว่ามีความสมดุลระหว่างการให้ด้วยใจกว้างขวาง และการเป็นผู้อารักขาที่ดีนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ คุณควรจะรู้จุดสมดุลระหว่างการรักพระเจ้าและรักเงินทองด้วยนะครับ บางคนเข้าใจผิดคิดว่าการเอาใจใส่เงินทอง มันเป็นการรักเงินทองมากกว่ารักพระเจ้า ซึ่งมันก็ไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามันเป็นการอารักขาเงินทองที่พระเจ้าให้คุณมาแล้ว เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการดูแลครอบครัว การขยายธุรกิจและการขยายแผ่นดินพระเจ้านะครับ คือถ้าคุณยังแบ่งเวลา ได้อย่างสมดุลระหว่างการเอาใจใส่อารักขาเงินทอง และไม่ได้เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาหาเงิน คุณไม่ได้ละทิ้งความสัมพันธ์กับพระเจ้า คุณยังให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง มันก็ไม่ผิดอะไรนะครับ ที่จะเอาใจใส่ดูแลเงินทอง ประเด็นสำคัญก็คือ จะต้องหาจุดสมดุลให้เจอนะครับ ถ้าคุณเป็นทั้งผู้นำครอบครัว เป็นทั้งผู้นำธุรกิจ และเป็นผู้นำกลุ่มเซลล์หรือคริสตจักร คุณก็ยิ่งต้องอธิษฐานขอสติปัญญา จัดระเบียบชีวิตตัวเองให้สมดุลในทุกบทบาทหน้าที่นะครับ จึงจะเป็นผู้อารักขาที่ดีในทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ประทานมาให้คุณแล้ว พี่น้องที่รักตัวผมเองก็อธิษฐานขอสติปัญญาเสมอ ในการจัดสรรบริหารแบ่งเวลาอย่างสมดุล คือผมก็มีเวลาเข้าเฝ้าพระเจ้าทุกเช้า แล้วก็ทำคลิปมาแบ่งปันในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว จากนั้นระหว่างวันผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ แล้วก็แบ่งเวลาทำพันธกิจรับใช้พระเจ้าไปด้วย และ ก็ยังจะต้องแบ่งเวลาไปออกกำลังกายพักผ่อน และก็ทำกิจกรรมที่ สนุกสนานเบิกบานใจไปด้วยนะครับ คือ ถ้าคุณไม่มีจุดสมดุล คุณจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเกินไป เช่น ถ้าทุ่มเทกับงานมากเกินไป มันก็อาจจะช่วยทำให้ธุรกิจการงานการเงินไปได้สวย แต่ว่าปัญหาก็คือ มันอาจจะไม่สมดุล ถ้าคุณใช้เวลากับพระเจ้าน้อยไป มันก็จะทำให้จิตวิญญาณของคุณเศร้าหมอง เพราะห่างเหินพระเจ้า และถ้าคุณไม่ได้เอาใจใส่ดูแลร่างกาย คุณก็อาจจะสุขภาพทรุดโทรม คือ มันไม่สมดุลไงล่ะครับ หรือในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลา การทุ่มเทให้กับการรับใช้พระเจ้า โดยละเลยธุรกิจการงานทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ถูกเจิมให้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลา มันก็จะมีผลให้รายได้ของคุณไม่พอค่าใช้จ่าย ซึ่งมันก็เกิดจากการขาดสติปัญญาที่จะบริหารชีวิต คือไม่ได้บริหารชีวิตให้มันมีความสมดุล ไม่ได้อารักขาเวลาชีวิตให้เหมาะสมกับบริบทตัวเอง เรียกว่าสุดโต่งหรือตกขอบเกินไปนะครับ แล้วมันก็จะทำให้คุณมีปัญหาในด้านการเงินนะครับ เพราะอะไรครับ คุณรู้ไหมครับว่าเวลาชีวิตก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้เรามา เราทุกคนก็มีเวลาจำกัดบนโลก เราไม่ได้มีชีวิตที่เป็นอมตะ แต่ละวันที่ผ่านไปเราก็เข้าใกล้จุดจบของชีวิตเข้าไปทุกที ดังนั้นเราจึงต้องอธิษฐานขอสติปัญญาในการอารักขาหรือบริหารเวลาชีวิตของเราให้ดีที่สุดด้วยเช่นกันนะครับ ตามแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า คุณอยู่ในบทบาทไหน พระเจ้าวางคุณไว้ในจุดไหน เป็นผู้รับใช้เต็มเวลาในโบสถ์หรือว่าเป็นผู้รับใช้แบบฆราวาส หรือเอ่ออยู่ในบทบาทที่จะต้องดูแลลูกๆหลายคน คุณควรจะ อธิษฐาน ที่จะรู้จักตัวเองแล้วก็บริหารเวลาชีวิตของตัวเองให้สมดุลนะครับ วิธีนี้ จึงจะเรียกว่าทำให้ชีวิตของคุณ มีพระพรแล้วก็เป็นพรให้แก่คนอื่นได้ การค้ำประกันให้กับคนอื่นนั้นทำได้ ถ้าคุณมีเงินล้นเหลือ ถึงแม้ เขาจะไม่จ่ายหนี้คุณก็สามารถที่จะจ่ายแทนเขาได้โดยไม่เดือดร้อน แต่อย่าไปค้ำประกัน ถ้าคุณอยู่ในจุดที่พระเจ้ายังไม่ได้อวยพรให้คุณสามารถที่จะทำได้ เราจะต้องพิจารณาตัวเราเองด้วยนะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้ก็มาร่วมสนุกกัน เพราะเดี๋ยววันนี้คุณได้รับเรม่าพิเศษอะไรจากพระวิญญาณบริสุทธิ์บ้าง คุณเข้าใจปัญหาของการเซ็นค้ำประกันให้คนอื่นแล้วหรือยัง ถ้ามีคนมาขอให้คุณเซ็นค้ำประกัน คุณจะทำอย่างไร คุณเข้าใจจุดสมดุลระหว่างการช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจกว้างขวาง และการเป็นผู้อารักขาที่ดีแล้วหรือยัง คุณสามารถเซ็นค้ำประกัน หรือช่วยเหลือการเงินให้กับคนอื่นได้ เฉพาะในกรณีใดบ้าง และไม่ควรจะทำในกรณีใด คุณได้รับสติปัญญาจากพระเจ้าในเรื่องนี้แบบไหนอย่างไร และคุณจะตอบสนองกับสถานการณ์ชีวิตจริงของคุณอย่างไรครับ ให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมารับเรม่าที่เป็นสติปัญญาจากพระเจ้ากันต่อในสุภาษิตบทที่หก ยังไม่จบบทที่หกนะครับ เพื่อเราจะรับสติปัญญาจากพระองค์ แล้วคุณก็จะมีกุญแจที่จะไขประตูรับพระพรจากสวรรค์ได้อย่างเต็มเปี่ยม ด้วยสติปัญญาที่ผ่านมาทางกษัตริย์โซโลมอนผู้มั่งคั่ง และมาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณ ขอพระเจ้าอวยพรครับ